สวัสดี ในวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับ หลังจากที่ว่า ผมให้ เด็ก ในสังกัดผมนะครับ เด็กในหมู่บ้านผมนี่แหละนะ3 คนนะ ช่วยกันสืบหา โปรไฟล์อดีตแฟนผม ที่ชื่อเฟซว่าหนูไนท์นะครับว่าเขายังอยู่ดีอยู่หรือไม่นะครับ ล่าสุดเราได้คำคมมาเนาะ คำคม อยู่ในแชทของ น้องผมอีก ในอีกแชทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูในใต้คลิป คำอธิบายนะ และเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าเขาโพสต์ อะไรไว้บ้างนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ผมเนี่ยยังรักเขาอยู่ไหม เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยเอาเนาะ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ทุกคนจะเม้นหรือไม่เม้นผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเชื่อว่า หลายๆคนหรือว่า ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมกับ อดีตแฟนผมไม่ได้คุยกันนะครับ คือนิสัยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะหาว่าเราเนี่ย ยังเอาเขาไปประจาน ยังเอาเขาไปโพสต์นู่นนี่นั่นสารพัด ผมบอกตรงๆนะ ถ้าเขาไม่มาดูเฟซผมเนี่ย เขาก็ไม่รู้หรอกว่า ผมได้โพสต์อะไรถึงเขาหรือเปล่า ใช่ไหม ล่าสุด เมื่อคืนผมตื่นมานะครับ ผมได้ทำการพิมพ์ชื่อเฟซเขา ผมก็ไม่เจอเฟซเขา นั่นก็หมายความว่า เขายังไม่เลิกบล็อกเรานั่นเองนะครับ ก็ ถึงแม้ว่า คุณจะบล็อกผม แต่ผมก็ยังมีนักสืบหรือว่าสายลับอีกหลายๆคนที่จะไปส่องเฟซคุณได้ ว่าปัจจุบันนี้คุณทำอะไรอยู่บ้าง นะครับ ล่าสุดผมได้ข่าวจากรุ่นน้องผมมานะเตะตาดีนี่แหละ อดีตแฟนผมนะครับ อดีตแฟนผมไม่มีฟันหน้าแล้วนะ ถามว่าทำไมอดีตแฟนผมไม่มีฟันหน้าล่ะ คุณยังจำวันที่เขาไป ชนที่นครปฐมได้ไหม นั่นแหละ เขา ได้ แผลมาก็คือฟันหน้าเขาไม่มีหนึ่งซี่ ถามว่าเขาไม่มีฟันหน้าผมยังรักเขาไหม อันนี้ไม่สามารถให้คำตอบได้มันอยู่ที่ตัวเขา นะมันอยู่ที่ตัวของอดีตแฟนผมด้วย ผมก็ไม่รู้ว่า1 มกราคมปี67เนี่ยเขาจะมาติดตามผมหรือเปล่านะครับ นั่นแหละมันต้องอยู่ที่ อดีตแฟนผมด้วยว่าอดีตแฟนผมจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาติดตามมาไหมอดีตแฟนผมนะ แล้วผมก็เชื่อว่าอดีตแฟนผมเนี่ยยังติดตามผมใน YouTube อยู่ แต่ว่า TikTok คลิป TikTok ของเขาเนี่ยผมไม่เห็นละ ผมเห็นแต่คลิปคนอื่นเวลาผมเล่น TikTok นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไร เขาจะติดตามไม่ติดตามเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่ว่า อยากได้ต้นคริสต์มาส คือถ้านิสัยคุณมันไม่เปลี่ยนนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรหรอกนะอดีตแฟน เอาตรงๆ แล้วก็อยากจะขอบอกตรงนี้เลยนะ หลังปีใหม่หรือวันไหนนี่แหละ ผมอาจจะได้ไปเรียนต่อ แล้วก็อาจจะได้ทำงานไปด้วยเลยนะครับ เรื่องนี้อดีตแฟนผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาไง
สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด ยกเลิกการส่ง และไม่จัดเก็บจดหมายฉบับร่างในเว็บเมล
ก็เขาเป็นคนบล็อกเราไปแล้วเนาะก็
5:02 น.บันทึก อาจารย์ยอดอาจารย์ยอดคนเรือแตกกำ
เขาก็จะไม่รู้อะไรจากเราเลยนะครับอดีตแฟน แต่คนที่จะรู้ก็คือน้องผมนี่แหละนะน้องในหมู่บ้านนี่แหละหน้าตาดี <coughs> ถามว่าผมอยากจะคุยกับเขาอยู่ไหม ใจหนึ่งก็อยากคุยนะอยากจะถามว่าเป็นไงบ้าง สบายดีไหมอันนู้นนี่นั่น แต่ใจหนึ่งก็ยังเกลียดเขาอะนะครับ มีคนบอกผมว่าตอนเนี้ย ผมกำลังรอให้อดีตแฟนผมกลับมา ก็คือ1รอเพื่อความหวัง2รอเพื่ออะไรสักอย่างนี่แหละนะ แต่ทั้งสองข้อนี้ผมก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรนะแต่ถามว่าผมท้อไหมกับชีวิตตัวเอง ก็ท้ออยู่ นะ แต่ก็ไม่มากอะไรนะครับ แล้วถามว่าช่วงนี้ผมยังมีผู้หญิงเข้ามาคุยเข้ามาอะไรอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งอดีตแฟนผมเขาก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะว่า เขาบล็อกผมนะครับ แล้วเขาก็ไม่สามารถ ถามว่าติดตามได้ไหมติดตามได้ถ้าเขาปลดบล็อกเขาก็สามารถติดตามผมได้ แล้วผมก็สามารถติดตามเขาได้เช่นกันนะครับ <coughs> ปกติเวลาเนี้ย นะปกติเวลาเนี้ย6 โมง 7 โมงเนี่ย เป็นเวลาที่ผมได้นั่งคุยกับอดีตแฟน ก็จะมีคาสายกันจนถึงเช้านะครับ อาจจะมีบางครั้งที่ว่าเน็ตหลุดเนาะอาจจะมีบางครั้งที่ว่าเน็ตหลุด นะครับ ก็ผมก็อยากจะถามเขาเหมือนกันแหละว่า ช่วงนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ถามว่าเขามาคอมเมนต์อะไรเราได้ไหม ได้นะเพราะว่าไหนๆเขาก็ไม่ได้อยู่นครปฐมแล้วเนาะเขาก็อาจจะสบายขึ้นนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเขาว่า ตัวเขาจะกลับมาหาผมหรือเปล่านะครับ ก็ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วเนาะก็อยากจะให้เขาแบบยังไงอะ ปรับตัวขึ้นนะให้มันดีขึ้นกว่านี้แล้วก็18แล้วเนาะปีหน้าก็19แล้ว เพราะว่าปีหน้าผมก็26แล้วเขาก็19พอดี แต่ถ้าคุณยังไม่ปรับตัวให้มันดีกว่านี้ก็ไม่มีใครอยากจะเอาคุณ ไม่มีใครอยากจะเอาคุณมาเป็นแฟนหรอกนะครับต่อให้คุณจะเรียนจบมาจากไหนก็แล้วแต่เนาะ แต่ผมอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนอื่นเนี่ย นะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่คุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นครูอะ เลิกหวังซะเถอะเลิกคิดซะเถอะนะครับมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะเพราะว่า คนที่จะเป็นครูมันเป็นไปได้ยากนะครับคือเราต้องมีความรู้ มากกว่าด้วยนะ ถึงจะเป็นครูได้อันนี้บอกไอ้กับอดีตแฟนมาได้เลย
8:35 น.บันทึกวิดีโอปุ่ม
อีก2 นาทีนะครับจะหมดเวลาอัดแล้ว ก็ อยากจะให้อดีตแฟนมาติดตามความเคลื่อนไหวบนเฟซบุ๊กผมว่า ตอนนี้ผมปรับตัวแล้วนะคือผมไม่ได้เอาคุณไปประจานแล้วนะ แล้วก็วันที่1เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป ยุติการ อัปโหลดอดีต แฟนเนี่ยสำหรับคุณเลยเนี่ยนะถ้าคุณไม่มาฟังไม่มาดูไม่มาเม้นไม่มาถามเนี่ย คุณก็จะไม่รู้อะไรจากผมเลยนะครับเอาตรงๆ แฟนอดีตแฟนผมเนี่ยเขาไม่มีนักสืบ เขาไม่มีสายลับแต่ผมมีนักสืบแล้วก็มีสายลับอยู่แล้วนะครับ นะ เอาตรงๆไหมคือสายลับผมก็ไม่ใช่ตาบอดอะไรหรอกตาดีนี่แหละนะ เป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละนะครับผม ถามว่าเขาเกลียดอดีตแฟนผมไหมเกลียดนะล่าสุด เฟซที่ชื่อว่าฉันชนกทองผาสิคเรศเนี่ย เขาไปแอดเป็นเพื่อน แต่ ฉันชนกทองผาสิคเรศเขาไม่รับไงเขาก็ลบลบลบปุ๊บ เขาก็ยังจะไปแอดอีก แอดปุ๊บ เขาก็ลบ แอดปุ๊บเขาก็ลบอย่างนั้นน่ะคือเอาตรงๆนะ อย่า